ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังลำลองขาดทุกข์บ่ห่อนมีโดยหมอลำวิทยาหอมหวลหรือสารคามประสานเสียงแค้นโดยหมอแค้นสมบัติสิมลาเชิญรับฟังครับ
โอ้ยละน้อง โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องเสียว แล้วทางผู้เขียวผู้เวียงสั่งมามืดขันโจมกง แล้วบ่าวพี่ชายสักสมเถกแต่สาวยางเถกแต่สาวเรือเมียงพลาสาง แม่นบ่ลายพลาสางแม่นบ่ลายสายเนียนพันเอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยนอนอ ละนา เอาละนี่คำว่าจนจนนี่เป็นของมีประจำโลกคำว่าโชคบ่ให้แท่งล้วนถึงแต่ท่อน มวลมนุษย์เดือดร้อนเพราะกิเลสตัณหาเกิดมาหวังมีเงินมีเงินน้องเหมือนคือกองลานอยากมีห่อมีอ่านเงินซ่านกองกายเกิดกับตายบ่ได้รู้ได้บูมนคนทางมีแต่แต่สร้างบ่รู้มาตัวสิตายดอกแม่เอ้ยบ่ว่ายังลือสายดอกคำขึ้นเบื่อลมจมอยู่ในพุ่มเพื่อนกองกำกองกิเลสอยากดีเสียดเด่นบานอยากมีล้นดอกเด่นคนคำว่าจนจนนี่ไผได้ยินกะยานสันคำว่ามีว่าสันบ่เคยพ่อก็อยากเห็นไผกับปราศจากเว้นอันความทุกข์อันความเสีย อันความมีความจนแม่นจังใดผ้าเปลี่ยนบ่คิดโดยมันถ่วนมีแต่คนไขว่สู่ทางลวยอย่างใหญ่เห็นคนทุกข์อยู่บ่ได้เห็นคนมีอยู่บ่ได้ใจห่อนดอกหวนหนมาบัดนี้ฉันสิก้าวภาคต้นนิทานขาดทุกข์บ่ห่อนมีขาดที่มีบ่ห่อนทุกข์กันแต่โบราณชีขาดที่ทุกข์บ่ห่อนมีมีนิทานไขสีพลนาเบาบาเมื่อหนึ่งนั้นเท่าผู้ผัวมันไปหน้าเท่าผู้เมียพันอยู่บ้านคอยท่ามาแต่งแรงเมียเลยคิดดูแจ้งสำเนียกในใจบาบา ทุกเท่านี้มันสิเป็นเพราะไผต้องทุกข์จนนนอายเป็นนำซ้ายหรือยังพอสิลองดูบังสากร เท่าผู้เมียก็เลยฆ่าไก่หลอนหลอนลกเมื่อแลนังฆ่าไก่แล้วแยกออกเป็นสองหมกหมกหนึ่งลูกกับขนหมกหนึ่งหนังกับเนื้อเลยแล้วอธิษฐานตั้งในใจคมกาบว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อข้างแม่นทุกเถื่อนี่สิเป็นด้วยดอกหอมผัวหันผัวผู้ขากลับมานี่หยิบถือกหมอคนนี่แม่บ่ทันโดนพอเลยกลับจากนาไว้เฝ้าถามอาหารเขาอยู่ในเฮือนออกปากเมียก็เลยว่าข่อยหมกไก่ไว้หันไปกินแม่พออีนางผัวก็เลยได้หมกกระดูกมากลางเผยว่าเมียท่ารุ่นตู่เหตุบอดีไข่นาเมียเลยว่าจ่าเบ้าว่าจ่าบนบอกสองผัวเมียรู้แจ้งเอาไว้อยู่ในต่อจากนั้นก็จึงได้หนีกันไปเป่าเป่าเท่าสองเท่าพักบ้านไกลข้างห่างกันแต่ได้สัญญาไว้ท่านผู้ใดไปรู้ไว้อย่าลืมกันถิ่มปล่อยเด้อเท่าเด้อลักกะทำน้อยน้อยเดินเข้าป่าไผ่ส่วนผู้เมียก็เลยได้เป็นคนใช้ของท่านเศรษฐีอยู่ต่อมาเมียเศรษฐีก็เลยตายเลยได้เป็นเมียเขาสืบแทงเมียเขาส่วนอีตาผัวเท่าบ่มีทางมี ทาขอขวัดนอนศาลา เอาเมียหมาอมแต่ผ้าอีโปขอท่านกินโกโก้โอ้ยแพ้ผ้าโอ้ยแพ้ผ้ากะแหลงหำโอแหลงขา เอาอันนี้มือหนึ่งนั่นแกก็เราไปขอท่านก็เลยตกหอดกำถึงที่อยู่ของเมียกกเขาไปย่อมือยกกันก้าวขอท่านเขาเมียก็จำดีแล้วว่าผัวโตตั้งแต่ก่อนก็เลยเอาบักอือให้ทางในมันทองแข็งมิใช่แมันทองแดงมันทองคำล้วนล้วนเอาไว้อยู่ในหอบอยากให้ผัวได้มีมังน้ำเขาแกเพิ่นเอาไปวัดฝากหลวงตาเท่าเพิ่นหลวงตาบ่เอาเลยเขาเอาไปหนึ่งบ่หัวซาทิมปล่อย เด้อแม่เด้อให้ผู้สาวซ้ำน้อยไปหนึ่งไปกินมือเก้าสิ้นมือไม่พันไก่มาทางผู้เมียก็เลยถามว่าเจ้ากินบักอือบ่ผัวก็ว่าบ่บ่ได้กินแล้วบ่มีแนวสีหนึ่งดอกให้แม่ออกอยู่บ้านเขาหนึ่งว่าเฮ็ดกินพ่อแม่ลูกจังสันจึงหาไม่เอาวิธีบัดนี้เกก็เจดีดีเอาทองคำลงยัดกันใส่ในเอาไว้บอกให้ไปกินพุ่นที่กลางดงพงป่าหาวันคนบ่พอเด้อเท่าหีบวนเลยเท่าได้ปั้นเขาแรกก็เลยย่างไปไกลพ่อไปฮอดต้นไม้ยางใหญ่สีสงกลมหลงปกผู้น้องงามันทนเถอแกก็เผลอสติตั้งมือกำปั่นเขากี่งัวงอกคนงอกที่ตาสั่งบ่ลำมองนั่งลงถือกไม่แห้งแล้วก็ต้องตำดากพอดีเขากี่มีลงหลองบ่ได้กินสาซ้ำว่าสิกินจักคำเลยบ่ได้กินจอยน้ำลายเหนื่อยอยู่เป่าเป่า บ่ได้กินนอดเขาพอร้อนลุยล้นมือเตือนมือเศร้าไปคอยอีกที่สามเมียก็สั่งพ่อตายนายบักเบนบ่เป็นก่าวข้าวนี้สัญญาไว้อย่าเพ้อเลอขันถิ่มปล่อยขันมันกินบ่ได้วันนาสิบ่ท่านเมียก็เลยไปปั้นข้าวกี้ให้ที่สามซ้ำเติมพ่อแต่ได้ปั้นข้าวจี้แรกก็เลยย่างสีแสงแสะแสงแสะแสงแสะเข้าไปดอนหัวหน้าป่าดอนคุ้มเบิงป่านั่นเป็นคุ้มม่วงมีกกย่างสีสร้างลางมีก็ย่างอยู่หันเขาปังมาเติมต่อพันลุบเอิงเมืองห้าวจอซองใบแต่ก็ไปยืนมองหัวขวาและซ้ายหมายว่าดีดีแล้วก็เลยดีปั้นเขาจีเห็นทองคำอยู่ในหันเลยหันใจพวงเหลีย พวงแอบพวงแอบหามือคู่สู่บันคือสิเป็นเรื่องเสียมคู่สู่บันคือสิเป็นเรื่องสีขันกูนี่วานาฮิเด เอาอันนี้ดีใจหลายก็เลยผุดดูเต้นขาผันเหมือนต่อยางเสียนเลยตำหูมับเท้าตายแดดเด่นบ่ท่านกินออดเข่าบ่ท่านออดท้องคำหลดตายข้างอยู่กินเดียว นี่ละโนพ่อใหญ่บรรนันบาขาดที่ทวกบ่อนนี้มีนิทานขันเก่าสิมีนิทานขันเก่าสิ ให้จำไว้ แม่นใส่ใจ จำไว้ แม่นใส่ใจ ว่าเด้อคน เด้อ ละนอละนอ ละนา เอาอันนี้ขาดสิมีบ่อนทุกอย่างให้ฉันสิก้าวในท่านทำมีมือหนึ่งนั้นมีปุญญามาโนบแกกับไปไทยหน้าตั้งแต่เพนย่ำเศร้าแม่เลยไปส่งเข่ากลางทางวางกะตาสาลีบุตรเดินมาสาลีบุตรเดินมาแม่กะท่านถอดให้ไปได้ว่าดังวังท่านถอดแล้วไปหงอีกที่สองลูกก็ค่อยค่อยคอง ตั้งแต่เวลาเศร้าสวยเพนตะเวนบายท่านไปหอดก็เลยเอิ้นใส่ลูกชายเอิ้นเท่าไร เอิ้นเท่าไรแกก็มิดอ้อยจอยเพราะว่าแกอยู่ บ่ท่านโดนแกก็โงงี้ลูกเตือนมานอตอนนั้นเห็นแต่ทองคำก่อนเห็นแต่ทองคำก่อนอยู่ข้องไทยข้องขาดพระอินทร์ปราสาทให้ไปได้ดังบางบังนี่ละพ่อไอ้นี่ละแม่ไอ้เพิ่นก็ยังได้ว่าผลของการท่านสร้างอานิสงส์อยู่ทรงอานิสงส์นอส่วนสิได้ อานิสงส์เด้อส่วนสิได้ พายเจ้า องค์จะเล่นพายเจ้า องค์แจ้งเลินโอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้ยนา โอ้ยนอนอ นอ โอ้ยโอ้ย ลานาลานา